สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน วันนี้พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมนะคะ วันศุกร์ที่ แปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้อัปเดตคิวงานต่อนะคะ คิวงานรายวันวันนี้วันที่ แปด ซอแอนและบอสบอยก็ทำงานด้วยกันค่ะ วันนี้ใจเกินร้อย มาที่วัดศรีรัตนานุกุล จังหวัดหนองคาย เมื่อสักครู่ซอแอนก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตคิวงานรายวันว่า วันที่ แปด ธันวาคม สองห้าหกหก รับเชิญวงหมอลำใจเกินร้อย ที่วัดศรีรัตนานุกูล บ้านวังเทียม ตำบลพระธาตุบังพวน อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย พี่น้องหนองคายอย่าลืมมาให้กำลังใจเราเยอะๆนะคะ ซอแอนก็ได้ชักชวนแม่ๆแถวหนองคาย ใครสะดวกก็มาให้กำลังใจซอแอนและบอสบอยกันได้นะคะ ท่านใดเดินทางไปได้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ช่วงนี้อากาศหนาวแล้วนะคะ หนองคายน่าจะหนาว เป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี แม่ๆทุกๆท่านนะคะ เอฟ ซี แม่ๆท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ถ้าต้องการที่จะไปหน้าเวทีใจเกินร้อย อย่าลืมพกพาฝา เอ็ม ร้อยห้าสิบ เผื่อท่านจะเป็นผู้โชคดี มาค่ะ มาม่วนหน้าเวทีกันเยอะๆ ฝากเป็นกำลังใจให้ซอแอนและบอสบอยกันด้วย สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดีแฟนเพจ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ